ทรมานที่สุดคือ มันเหลือเงินอยู่ ห้าพัน พี่ กับการที่เราจะต้องมาอยู่กรุงเทพคือเราคิดแค่ว่ากูจะไปตัดผม กูจะไปหางานทำมีเงินแค่ไหนกูก็มาอย่างนั้นแหละ ที่ออกมาคือตอนนั้นผมก็เป็นเด็กที่เล่นเกมอยู่บ้านปกติก็ขอเงินที่บ้านตลอด แต่แฟนผมเนี่ยเขาทำงานเป็นช่างตัดผมเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าเราเป็นผู้ชายแต่เขาเป็นผู้หญิงที่หาเงินดูแลตัวเองได้แล้วแล้วเราจะเอาอะไรไปให้เขามั่นใจว่าเราจะเป็นคนที่ไปเดินอยู่คู่เขาได้ มันมีเหตุการณ์หนึ่งตอนระหว่างตัดผมเนี่ยแหละพอเราเป็นช่างตัดผมรู้เลยว่าชีวิตมันวนลูปมากๆจนเกม พับ จี เข้ามาเปิด ไม่มีอะไรทำเกมแม่งน่าเล่นเลยโหลดมาเล่นสนุกสนุกพอเริ่มสนุกก็เลยแบบมีฉุดคิดแบบหรือกูจะแข่งเลยดีวะ ก็แข่งไปด้วยตัดผมไปด้วยจนเราได้เงินสักก้อนละ เริ่มอยากกลับไปอยู่บ้านบ้างละเพื่อกลับไปตัดผมอยู่บ้าน เราจะได้มีเวลาให้มากขึ้นแล้วก็เป็นประจวบเหมาะที่ไปแข่งปั๊บได้ไปจีนเลยก็เลยหยุดร้านของตัวเองไปเลยปิดร้านไปแข่งจุดพลิกผันที่สุดจากเลิกตัดผมแล้วมาเป็นนักแข่งเกมเลย ความฝันของผมก็คือ ผมอยากพาทีมให้ไปได้แชมป์โลก อยากพาสังกัดVALDUSให้ไปได้แชมป์โลกเหมือนกันเพราะว่ามันน่าจะเป็นความฝันที่ทุกคนแม่งอยากได้ ถ้าเราถึงแชมป์โลกเมื่อไหร่ฝันเราก็เสร็จละเราก็จะได้ไปทำอย่างอื่นได้ถ้าเรายังมีแรงนะตอนนี้ ผมมองว่า e-sport ให้อะไรหลายๆอย่างกับผมนะจริงๆมันเป็นความฝันของเด็กเป็นความฝันเล็กๆที่เขาอยากจะสัมผัส ก็อยากจะบอกน้องๆพี่ๆเพื่อนๆที่อยากจะเข้ามาเป็นนักกีฬา e-sport นะว่ามันไม่ได้สวยหรูง่ายอะไรขนาดเหมือนที่เรามองเพราะผมก็เคยอยู่จุดที่ทุกคนกำลังเป็น ถ้าเราทำให้คนเขายอมรับเราได้ผมว่ามันคือสิ่งที่จะต่อยอดกับชีวิตเรามากกว่า
แค่ไหนกูไม่เคยสถาน
ก็ต้องขอบคุณตัวเองถ้าไม่ใช่ตัวเราเองเราก็ไม่มาถึงจุดนี้เหมือนกันสองทุกคนในทีมถ้าไม่มีพวกเขาผมก็ไม่ถึงหรอกตรงเนี้ยสามก็คือสังกัดถ้าเขาไม่ support ทุกวันนี้ผมก็คงไม่มีใครมองเหมือนกันแต่แล้วพี่นุเจ้าของสังกัดVALDUSแม้เขารู้ว่าทีมผมแม่งจะมีปัญหาแกก็ยังเชื่อที่จะเอาผมมาอยู่ รองลงมาเลยคือครอบครัวและแฟนเขาอาจไม่เห็นด้วยตอนแรกแต่ในเมื่อเราพิสูจน์ให้เขาเห็นแล้วเขาก็ยังยอมรับได้ต่อมาคือแฟนคลับที่เชื่อไหมว่าเขาคือกำลังใจที่สำคัญที่สุดนะตอนแข่งไม่มีชื่อเสียงไม่มีเงินทองไม่มีงานทำถ้ามีพวกเขาอันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆ
ยังไม่เคยที่จะอ่อนล้าความรักเป็นพลังที่จะผลักฉันต่อให้ทางเป็นภูเขาที่มันสูงชันฉันจะวิ่งขึ้นไปให้มันเหนือยิ่งกว่าใคร
วอดัสเอาคือเอา